สวัสดีค่ะ เพจไทปลาบ่าพบโชคนำมาพบกับต้นไม้มงคลชนิดหนึ่ง ต้นมหาเฮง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 นะคะ ต้นมหาเฮง เป็นต้นไม้เป็นพุ่มขนาดเล็ก ใบเดี่ยวรูปทรงไข่ ใบมีสีเขียวเข้ม ไม้มงคลให้โชคแก่ผู้เลี้ยงหรือผู้เพาะปลูกเป็นไม้เสริมทรัพย์ ตามชื่อ ตามตามชื่อเลยนะคะ บางคนก็เชื่อว่าปลูกแล้วจะนำมาเพื่อโชคลาภ อย่างเช่นการเสี่ยงดวงนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์นะคะ มหาเฮงนะคะ ใบแก่ก็สามารถนำไปต้ม ต้มแล้วนำมาอาบ แก้ผดผื่นคันค่ะ ลำต้นของเขาก็จะ นำไปต้ม ต้มแล้วก็ใช้เป็นยาช่วยเจริญอาหาร แล้วก็เป็นยารักษาแก้โรคปากเปื่อย เป็นยารักษาโรคประดง มีประโยชน์ ทั้งต้นและใบนะคะ ทุกส่วนของต้นมหาเฮง แล้วพอ ต้นแก่ ก็จะมีลูก ลูกของเขาพอแก่แล้วก็จะเป็นสีแดงค่ะ ต้นมหาเฮงนะคะ ใช้เป็นของขวัญ ในวัน เนื่องในโอกาสต่างๆก็ดีค่ะ ต้นมหาเฮง ผู้รับก็ดีใจนะคะ เฮงเฮงเฮงสมชื่อค่ะ สำหรับวันนี้เราก็พามาชมต้นมหาเฮง คลิปหน้าจะพามาพบกับต้นไม้มงคล ชนิดไหนติดตามนะคะ ช่วยกด ติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ให้ มีกำลังใจได้ทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ